สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปนี้พามาชมบักแตงไทยก่อนค่ะพี่น้องค่ะ แตงไทยลูกเล็กๆกระป๋อเลาะบ่รู้ว่ามันสิโตบ่ นี่ลูกหนึ่ง นี่ลูกหนึ่งเนี่ยปลูกใส่กระถางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปลูก แบบบ่มีดิน แต่ว่ามันก็เครืองามงามหน่วยก็เป็นหลายอยู่เด้อค่ะ หน่วย อปอเอแปะกับบ่ฮู้ว่ามันสิใหญ่บ่ นี่ลูกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ แต่แนว หวังว่ามันสิได้กินเนาะค่ะพี่น้องค่ะปีกายนี่ ปลูกคือกันค่ะปลูกก็เป็นหน่วยอยู่ห้าหกหน่วยค่ะพี่น้องค่ะก็ได้กินหน่วยอ่อนๆมัน มันบ่สุกเครือมันตายก่อน เพื่อเป็นการเสียเวลาหลังจากชมสวนน้อยๆของเฮาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะก่อน อื่นก็ต้อง พาชมสวนก่อนก่อนสิว่าเอาตัวเลขมาเบิ่งตัวเลข วันนี้แนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แตงกวาก็บ่งามบ่งาม เครือก็ ดียอดก็เหลืองๆแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีงวดที่แล้วเนี่ยเขาห้าสี่ตรงๆ ผู้ใหญ่ใจดีสี่หางสี่โตค่ะงวดนี้ให้ วิ่งหาลูดหาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเลขแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจับมาให้คือ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเพิ่นเน้นให้หาเก้าเก้าหาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี้เลขดังเลข แนวทางของอาจารย์ทั้งหลายๆ เลขฟันแม่นเลขซ่องหาหมื่นเก้าหมื่นเก้าแสนเก้าล้านนะคะพี่น้องค่ะ นี่เลขดังเพิ่นมาเอาเลขจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขไม่สวยก็รวยได้ค่ะ หลังจากที่ อาจารย์ใหญ่ๆสำนักใหญ่ๆเขาเจ้าปล่อยเลขมาแล้วก็ดังตะพึดตะพือ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านี่บ่ดังค่ะพี่น้องค่ะมาเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเอาไปรวยค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปซื้อเอาไปรวยเอาไปจัดการเฮาค่ะพี่น้องค่ะ เลขมักเลขชอบก็ห้าเก้าเก้าห้านี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มักโตที่เพิ่นเน้นให้โตเธอเพิ่น วงกลมให้แต่ว่าก็ซื้อไว้เบิดสุโตเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เก้าอาจจะตีลังกาเป็นหกก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ห้าเจ็ดห้าแปดนี่ก็ รู้สึกว่าดังอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะผู้ใดมามักบ่ชอบเลื่อนผ่านคือเก่าเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บักฮุงกะอัน มันปลูกแซมกันหลายมันเลยยืดต้นก็เลยสูง บ่หัวมันสิเป็น อันนี้ก็สิเป็นพันธุ์ หน่วยปอมๆค่ะพี่น้องค่ะหน่วยกลมๆ มะเขือเทศก็สวย ทอดไอ้บักแตงก็ทอดยอดฮอดปีอันนี้เป็นไอ้ ถั่วพูค่ะพี่น้องค่ะถั่วพูนี่ปลูกกันทั้งถั่วพูสีแหล่แล้วก็ถั่วพูสีเขียว ถั่วพูสีแหล่ๆบ่เกิดค่ะเกิดแต่ถั่วพูสีเขียว ขนาดเอาแช่น้ำไปเป็นอาทิตย์ก็บ่ เม็ดบ่ตื่นค่ะ ถั่วพูสีน้ำสีม่วงๆ นกบ้านฝั่งตรงข้ามเพิ่นก็ฮ้องเสียงดังดัง แดดแจ้มากเลยค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แดดแจ่มแจ้มากเลย ว่านี่ครึมๆมื้อนี้แดดแจ่มมึงมะเขือเทศคนว่าบักใหญ่บ่เลอะเทอะเลย ให้เบิ่งอีกรอบค่ะเลขจากผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะผู้ใหญ่ใจดีงวดหน้าถ้าเขาอีกก็สิเอามาแบ่งปันนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นเข้ามาสามงวดแล้วเด้อ เข้าแบบตรงๆนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ